ผมจะเอาเบนซ์นะครับไปแต่งเพิ่มนะครับผมจัดเต็มเลยวันนี้นะครับผมยังไงดีมมา ถามดีมดีกว่า พี่แต่งมาใหม่เห็นหรือยัง
โอ้ย อะไรพี่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมดูดิ
ก็ พี่ทีมสวยกว่าตั้งเยอะ
สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ครับเรานะครับผม ตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น MNJ TV หรือว่า JarnTeam นะครับตอนนี้เขาก็แบบแต่งรถกันนะครับทุกคน แล้วซึ่งรถผมเนี่ยคือแบบถูกปั๊บตลอดแบบว่าเป็นรถบ้านรถบ้านอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบอยากจัดเต็มเลยวันนี้นะครับผม วันนี้ครับผมจะเอาเบนซ์นะครับไปแต่งเพิ่มนะครับผมตามคำเรียกร้องทุกคนนะครับที่เคยเรียกร้องมานานนะครับผมจะไปที่ร้านนะครับผม Fitment Thailand นะครับร้านที่พี่เสือเนี่ยเคยทำไฟในรถทุกคนจำได้ใช่ไหมครับแล้ววันนี้นะครับเราจะทำอะไรนะครับทำอะไรดีบอย
แต่งเพิ่มเลย
เปลี่ยนล้อก่อนไหม ผมจะเปลี่ยนล้อก่อนนะครับผมถามร้านไปคร่าวๆแล้วนะครับผมราคาบอกเลย จำไม่ได้ <laughs> แต่บอกเลยว่าล้อเทพกว่าเดิมเดี๋ยวเราไปดูล้อเดิมกันดีกว่าทุกคนมานี่สภาพรถเดิมนะสภาพรถเดิมนะครับไม่มีอะไรเลยล้นๆดูล้อเดิมเป็นไงล้อเดิมอย่างเท่เพิ่มเติมคือไม่ได้ล้างไม่มีอะไรด้วยแถมไม่ได้ล้างด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่ร้านดีกว่าเนาะ ไปเดินทางกันเลย ต่อนี่ร้านเจอแล้วครับผมนี่ครับนี่คือร้านนะครับผมนี่เลยครับ Fitment เราเลี้ยวเข้าไปเลยโอ้นี่โอ้โหเบนซ์จอดเต็มเลย โอ้แต่ละคันโอ้โคตรเท่ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราลงไปรอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปคุยกับเจ้าของร้านก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะครับตอนนี้ช่างก็เริ่มแบบจัดแจงแล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันทุกคนพี่เสือเนี่ยจะแต่งรอบคันเลยไหมเอาดิไหมบอยแต่งรอบคันเลยไหมวันนี้เตรียมงบไว้เป็นแสนอะแสนเลย แล้วเราดูไปดูช่างเนี่ยป่ะนี่ครับทุกคน ผมถามหน่อยครับเริ่มเปลี่ยนอะไรก่อนบ้างครับ
ใส่อะไรก่อนนะ เป็นลิ้นหน้าก่อน
ใส่ลิ้นหน้าก่อนอันนี้เรียกว่าอะไรครับสเกิร์ตนี่ครับทุกคนนี่เป็นสเกิร์ตข้างนะครับที่พี่เสือจะใส่วันนี้เป็น Kevlar ด้วยครับทุกคนนี่ โอ้โหรถยังมีสเกิร์ตนะว่าอันนี้จะเป็นสปอยเลอร์โคตรเท่แต่ว่ามันจะเข้ากับรถพี่หรือเปล่านะครับ <laughs> นี่ฮะทุกคน มีปีกอะแต่ว่าที่หนักที่สุดนะครับล้อ4ล้อพร้อมยางใหม่4เส้นถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เปลี่ยนนะครับผมขอคนละ1ไลค์พอคนละ1ไลค์พอเลย EP หน้าผมมาจัดให้เอาให้บอกเอาแบบว่าให้เงินผมหมดตูดเลย <laughs> แต่ไม่ต้องตกใจครับผมหลังจบ EP นี้นะครับผมจะทำคลิปกล่องสุ่มช่วยเหลือเป็นยังไงรอดูครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ทำไปได้ประมาณ 3 อย่างแล้วนะครับ ก็จะมีดิฟหลังนะครับผมแล้วก็จะมีกระจก แล้วก็จะมีลิ้นหน้านะครับผมแล้วตอนนี้กำลังติดสเกิร์ตนะครับทุกคนตอนนี้พี่เสือก็ได้เข้ามานั่งพักนะครับเพราะว่าปวดท้องนะครับใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์รถสปอร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับติดต่อมาที่ร้านนี้ได้ครับผมบอกเลยว่าครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ของแต่งล้อหรือว่าอะไรต่างๆนะครับที่แบบทำให้รถคุณเนี่ยสุดจัดได้ในราคาที่แบบว่าประหยัดได้อะไรเงี้ยพี่เสืออยากแนะนำเลยนะครับก็คือที่ร้านนี้เลยนะครับผม Fitment Thailand นะครับผมไปที่เพจได้เลยนะครับบอกเลยของดีเยอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่รถใกล้จะเสร็จแล้วหรือว่าเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผมทุกคนเจอกันนะครับไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ล้อมาแล้วครับผมนี่ เอาเป็นว่า ใส่ EP นี้ให้จบเลยแล้วกันนะครับผมแล้วพอเสร็จทุกอย่างนะครับเราจะไปลุยกับมัดแต่งของ JarnTeam นะครับ <laughs> นี่ให้ดูล้อครับสวยปะ ถอดละตอนนี้เราถอดละจะเปลี่ยนแล้ว แปลงร่างแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวรอดูตอนที่ใส่เสร็จแล้วครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาถึงบ้าน JarnTeam แล้วครับหลายๆคนเห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่ารถพี่เสือเนี่ยแต่งไปเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คืองบหมดไปแสนกว่านะครับหลายคนโอ้ยพี่หมดไปแสนกว่าได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้ แต่พูดถึงถ้าพูดถึงอุปกรณ์เนี่ยมันหลายอย่างนะ มันเยอะมากเลยนะ ล้อยางสเกิร์ตซ้ายขวาสปอยเลอร์ดิฟหลังก็คือตรงที่มีฝาครอบท่อนะครับแล้วก็จะมีลิ้นมีกระจกนะครับก็เยอะนะก็
ใช่
เราจะเอาไปสู้กับมัสแตงแต่บอกเลยนะครับที่ผมทำมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมควรทำรถสีดูดุกว่านี้ไหมถ้าคิดว่าควรนะครับทุกคนผมจะไปเปลี่ยนสีรถครับทุกคนขอแค่ 50,000 ไลค์ โอเควันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูมัสแตงสีแดงของ JarnTeam นะครับว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าครับผมป่ะนี่ครับทุกคนนี่คือ
เรา
มัสแตงน้องผมนะครับนี่มัสแตงJarnTeam รถผมสู้ได้หรือเปล่า อาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าจะสู้ครับ สีแดงเจอผมยังไม่เสร็จไงยังไม่เสร็จ โอ้โหล้อสีดำเหมือนกันด้วยยังไงดีม มาละ ถามดีมดีกว่า
อะอะไรพี่อะไรครับ
รถใหม่
อะ
พี่แต่งมาใหม่เห็นแล้วยัง
ไหนอะ
นี่ไง
โอ้ย
ยังไง
ไม่ล้อเหมือนกันเลย
ดีมเคยขับรถผมนะแต่ว่าอันใหม่ยังไม่เคย
ยัง
ล้อใหญ่กว่าเดิมบอกเลยว่าเหยียบนี้แบบเกาะถนนอะไรแบบทุกอย่างดีหมด
เขาโค้งดีมากเหรอ
ดี สาวนั่งก็ดี
เออ
เอางี้ อันนี้ที่พี่แต่งมาพี่จะสู้กับทีม
ไม่คือล้อคล้ายๆกันเลยนะ
คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่าพี่หลอกอ่ะ อันนี้จะเป็นล้อใหญ่กว่านะอันนี้จะเป็นขอบ20ใช่ล้อใหญ่กว่า ล้อม้าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มีล้อแบบเลยออกมาเลยนะ
ทุกคนดูนะครับว่าโอเคหรือเปล่าเอางี้ถามดีมดีมเดินดูก่อนมาเดินดูด้วยกัน
โอ้เท่เท่มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
เอาดิเฮ้ยนี่อันนี้เป็นสเกิร์ตอันนี้เรียกว่ารอยประสบการณ์
อ๋อ อันนี้ไม่น่า
อันนี้สเกิร์ต Kevlar เหมือนกันนี่
โอ้เท่เท่เท่
กระจก Kevlar
โอ้กระจกด้วย
ก็
คือจะมีไฟตรงนี้ด้วย
มีเหมือนกันปกติมันจะอาจจะดูไม่เข้านะครับบอกแล้ว 50,000 ไลค์เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเลย
ผมว่าเฟี้ยวนะดูแบบเฟี้ยวขึ้นเยอะอะ
แล้วถ้าเป็นรถสีดำทุกคนเอางี้ อยากให้พี่เสือเปลี่ยนสีรถเป็นอะไรสีดำสีเทาเข้มสีชมพูสีแดงคอมเมนต์มาเลย
ลองคอมเมนต์สีดีกว่า
คอมเมนต์สีมาดีกว่า
เลยสักพักบอกสีฟ้าสีค้าพี่เสือ
พอจะสู้รถทีมได้ไหม
เฮ้ยผมว่าสู้ได้
สู้ได้ปะ
ตอนเนี้ยสู้ได้
เสียดายถ้าเจ้าของมันอยู่คงไม่ยอมอะนะเพราะแบบรถสู้รถได้อะไรเงี้ยไม่แน่ยอม
เจ้าของเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
ฉีดวัคซีนแล้วคือสลบ
สลบเลย
เสียดายทุกคน
แต่เฟี้ยวพี่ชอบชอบชอบแต่เดี๋ยวผมต้องลองขับละ
เอาดิ เอาลองเลยแกอยู่รถ
เอ้ย
เอาดิ
เอาพี่เสือดีเหรอ
เดี๋ยว
พี่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมดูดิ
ก็
ดูดี
มีแต่ขี้โคลน
ๆดูดีๆดูล้อดิโอ้โห
อ๋อ พี่ทีมสวยกว่าตั้งเยอะ
Darkness, my old friend.
พี่ทีมสวยกว่าตั้งเยอะ
I've come to talk with you again.
เฮ้ยดีมเขาบอกหอยดีมสวยกว่า
อ้าวจบแล้ว
พี่ลายอะไรอ่ะ
เฮ้ยโคตรเท่เลยนะ
ลายอย่างกับแมงมุมมันยั้วเยี้ยสาวไม่ชอบ
เท่ป่ะไม่เท่เหรอมาดูดินี่มีสปอยเลอร์ Kevlar
พี่เอามาทำอะไรอ่ะเอามาไว้ดักน้ำให้โอ่งมันเหมือนโอ่งน้ำเหรอ
เขาเรียกว่าสปอยเลอร์ไง แบบหางปลา
ไม่มีแบบพี่ทีมยังสวยกว่าเลยแล้วอะไรเนี่ยนี่ด้วยปะเนี่ย
ใช่เขาเรียกว่า diff หลัง
ไม่เท่อะ
เฉีย
ผมว่าพี่เปลี่ยนสี จริง
ขายรถเลยไหม
ซื้อไป
เอาถ้าสมมติว่าพี่เปลี่ยนสีรถล่ะ
เท่อยู่ถ้าเปลี่ยน
50,000 ไลค์เปลี่ยนสีรถ50,000ไลค์เอางี้
เอาจริงนะเนี่ย
ดีเอาจริงเหรอ
ไม่พี่จะเปลี่ยนจริงเหรอแต่ผมว่ามันต้องเปลี่ยนนะแต่มันไม่เท่อะ
ไปดูอีกมีอีก
มีอีก
สเกิร์ต Kevlar
เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
อันนี้สวยนะ
สวยสวยอันนี้สวย
มีลิ้นมีลิ้นมีลิ้นอันนี้กระจก Kevlar กระจก Kevlar
โอ้โหแต่งมาเยอะเนี่ยแต่งมา เฮ้ยสวยอยู่อันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้สวย
นี่ลิ้นลิ้นเรียกว่าลิ้นหน้านี่ลิ้นหน้าลิ้นหน้า
อุ้ย
ลิ้น
อันนี้ก็สวยแต่พี่ไปเปลี่ยนล้อเถอะ <laughs> กับสีอะไปเปลี่ยนเถอะ
สีรถ
ใช่
อ่ะดีมลองขับดูดีมเคยขับล้อเก่าไหมอันนี้เปลี่ยนล้อใหญ่ขึ้นยางใหม่ยางอะไรบ้างนะ
เป็นไง อ๋อ มันน่าจะอันนี้ขึ้น
โอเคทุกคนเอางี้ถ้าคลิปนี้ถึง 50,000 ไลค์ผมจะเปลี่ยนสีรถแล้วก็กระจังหน้าผมจะเปลี่ยนตามที่ฟุกบอกนะครับเป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดแบบว่าเหล่ท่อเลย
แต่อยากให้แกล้งพี่เสือนะครับ
อะไรอะอะไร
เอามาครับ
แกล้ง
อะไรอะ
ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ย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 บอยมันจะแกล้งพี่ว่ะ
ไม่หรอก
เออถอดล้อไปขายเปล่าเนี่ย
ล้อใหม่ดี
ล้อใหม่ดีไง
ล้อสวยเอ้ยไม่สวยล้อไม่สวย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอแค่ 50,000 ไลค์ขอบ่อยแล้วเนี่ยให้เธอนะ
นะการมองเห็น YouTube ก็เปิดให้พวกผมเถอะ
คลิปนี้ผมลงทุนเป็นแสนน่ะคลิปหน้าก็อีกไงยังไงนะครับก็กดติดตามช่อง DJ.DREAMERTH ช่องอีเซเนียแล้วก็ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับแล้วก็ช่อง JarnTeam นะครับเจ้าของรถมันแต่งสีแดงกากาคันนี้ครับ
ไม่ตื่น
ดูผมดูก่อนเถอะ
ดราม่าเหยียบล้อ
เหยียบล้อครับไม่ได้เหยียบรถ ผมไม่เหยียบรถอยู่แล้วผมไม่มีเงินจ่าย ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไอ้ฟุกนี่ อะไรกับรถเนี่ยเห็นยุ่งกับสเกิร์ต
เฮ้ย
วนสักรอบปะ
ทำอะไรวะ
ปล้นปล้นปล้น
ข้างหลังนี่มีแต่เสบียงเนี่ย
ไอ้ฟุกวนสักรอบ
อะ
วนสักรอบ
เอาเลยน้องชาย
โอเคบ๊ายบาย
บาย